กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราบอกกันไปค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องผลิตภัณฑ์พี่ตั้ม
ครับผม
ที่จะช่วยเหลือในการผลัดเซลล์ผิว หรือว่าสครับผิวที่เราว่ากันไปนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกันนะคะ และทั้งสองท่านก็นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะอาจารย์ขุนนะคะ
ครับ
อาจารย์วิชาญเวชสุวรรณและอาจารย์เป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่
ครับ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ขุนน้อง
สวัสดีครับ
วันนี้แบบแพ็คคู่มาหาเราเลยเรียกว่าแสดงว่าสินค้าของเราวันนี้เนี่ยมันอัดแน่นอ่าจัดเต็ม
เป้ สวัสดีครับ จัดชุดใหญ่ วันนี้ชุดใหญ่ ครับผม
อา
นะคะเมื่อกี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องการผลัดเซลล์ผิวหรือการสครับผิว
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ ต้องถามกันตรงๆเลยสินค้าใน Giffarine เนี่ยเออมีอันไหนหรือมีตัวไหนที่เรียกว่าเจ๋งมากในเรื่องนี้
อืม
ตอบโจทย์อันนี้ได้บ้าง
อืม
เออ
เชิญครับ
ตอบโจทย์ด้านนี้เราก็มีทั้งสครับใบหน้าและก็สครับลำตัว
อ่าใช่
นะคะ
อืม
เพราะเมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วว่าผิวหน้ากับผิวตัวจะมีลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
ใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่า
ครับ
ลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับหน้าก็จะต้องเป็นอะไรที่บอบบางและบางเบากว่าผิว
ค่ะ
ครับ
ผิวกายที่บางครั้งเราจะมีจุดที่มันหยาบกร้าน
อ่
อืม
นะคะจะต้องเน้น
ครับ
า
การดูแลหรือการสครับขัดออกมากเป็นพิเศษ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้ากันก่อนดีไหม
ค่ะ
อาครับ
คะอาจารย์
เชิญเลย
ครับ
ขุน
ครับ
ค่ะ
ค่ะตัวแรกที่เอามาฝากกันนะคะก็คือ Giffarine Dramatic Exfoliating Massage Lotion
ด้านหน้านี้นะคะ
นะคะหรือโลชั่นขัดผิวหน้า
อืม ด้านนั้น
อ่
ในชุด Dramatic
ครับ
า
เนี่ยแหละเรียกง่ายๆหน่อย
ครับ ครับ
นะคะ
ค่ะ
โลชั่น โลชั่นขัดผิวหน้า
ค่ะ
ครับ ชุดดรามาติกนะครับ
ค่ะลักษณะหรือว่าสารสำคัญของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะคุณเป้
ค่ะ สารสำคัญแน่นอนค่ะเขาก็มีสารที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่างออกอย่างอ่อนโยนอย่างเช่นสารสกัดจากอะแลนโทอิน
ครับ
อืม
นะคะหรือว่าสารที่ช่วยในการทำให้สีผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นดูดูเรียบเนียนมากขึ้น
อืม ครับผม ครับผม
ค่ะ
อย่างสารสกัดจากไมทราคาร์บนะคะหรือว่า
อืม
Bearberry Extract
ครับ
อืม
นะคะคือมันสารสำคัญสารสกัดเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
ใส่ไปให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้น
ค่ะ
อืมครับ
นะคะตัวโลชั่นตัวนี้นะคะมันจะมีเนื้อที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็อ่อนโยนเดี๋ยวให้อาจารย์ขุนอธิบายเรื่องเนื้อของโลชั่นดีกว่า
เรื่องเนื้อของรสชาติและเรื่องเทคนิคของการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นใครไป
ครับ
ใช่
ไม่ได้พี่ตั้ม
ต้องผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
ค่ะ
บอกว่าต้องแอบคุณผู้ชมทางบ้านต้องแอบจดเทคนิคจากอาจารย์ท่านนี้
ครับ
อา
อ่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ายังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นยังไงครับเรื่องเนื้อครีม
อา ครับ สำหรับโลชันของ Dramatic ตัวนี้นะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยเราจะลูบทั่วใบหน้าหลังจากที่ล้างหน้าสะอาดแล้ว
ล้างล้างหน้าเอานะอาจารย์คุณผู้ชม
ครับ
ครับ
จดล้างหน้าอาจารย์แล้ว
ต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อน
ซับ ต้อง
อ่า
ค่ะ
ซับออกไหมคะอ๋อซับจน
ซับจนแห้ง
ครับ
แห้งอ่า
เรียบร้อยครับแล้วก็ทาโลชันบาง ๆ ให้ทั่วใบหน้า เว้นรอบ อ่า บริเวณคิ้ว ตา ปาก แล้วก็บริเวณรอบไรผมทั้งหมด อย่าให้โลชันไปโดน
อื
เว้นคิ้ว
ม
เว้น
ตา ปาก
แล้วก็ไรผมทั้งหมด
ไรผมทั้งหมด
ค่ะ
อา
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ พอรอให้มันหมาดสักครู่
ครับ
เอารอให้มันหมาดไม่
ก็ใช้
ก็คือทาทาทั่วไป
ต้องนวดนะคะต้องนวดไหม
ยังครับทาให้
เลย
ครับ
ทั่วแล้วรอให้หมาดสักครู่หนึ่ง แล้วก็ค่อย
อืม
ๆ ใช้นิ้วมือเนี่ยครับลูบออกด้านข้างอย่าง
อ๋อ
อย่างอ่อนโยนและเบามือ
อ
อืม
ครับแล้วเนื้อโลชันก็จะ
ืม
เอ่อ ก็จะ เหมือนกับร่อนออกมาคล้ายๆกับยางลบ
อื
อืม
ม
ลักษณะเป็นยางเหมือนกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
เล่นยางลบแล้วเรานั่นนะฮะมันจะออกมาเป็นเหมือน
อ๋อนึกภาพออก
อ่า
อ่าลักษณะเหมือนยางลบหรือกาวลาเท็กซ์
ค่ะ
อืม
อ่าฮะมันจะเป็นเนื้อยางๆออกมาซึ่งมันในในขณะตรงนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิว
อ๋อ
อืม
ออกมาอย่างอ่อนโยน
ทิ้งไว้นานแค่ไหนสักพี่ครับพี่ขุนระหว่างที่ลงโลชั่นไปแล้ว
แต่ละคนเนี่ยมันจะแห้งไม่พร้อมกันคุณตั้ม
ประมาณได้ไหมครับ อ๋อ
คือบางคนที่ผิวแห้งแล้วทาหนา
อ๋อ
มันก็ถ้าทาหนามันก็จะแห้งช้า
มันแล้วมันต้องทาหนาไหมอ่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าต้องการที่จะให้แบบอ่อนโยนนะ
ครับ
อ่อนโยนและนุ่มนวลในในการขัดเนี่ยถ้าทาหนามันจะออกมาได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อ
อ๋
อะ
ื
อ
ยางมันจะยางมันจะ
ม
ครับ
ชาร์จมันก็จะขัดออกมาได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าบางถ้าบางเนี่ยพอเวลาแห้งแล้วเวลาขัดมันจะไม่ค่อยออก
ครับ ครับ
มันต้องใช้แรงอาจจะต้องใช้แรง
อืม
ต้องใช้แรงเยอะซึ่งไม่ดีต่อผิวไม่ควรจะขัดแรงนะฮะ
ถูเยอะเลยนะอืม
อืม
ค่ะอ่
ฮะต้อง
ครับ
า
ต้องทำอย่างอ่อนโยนถึงจะดีที่สุด
อ่
อืมครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นยางที่ออกมาเนี่ยถึงได้บอกว่าให้เว้นบริเวณไรผมทั้งหมดเพราะว่ามันจะเหนียว
า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันจะไปติดที่บริเวณไรผมซึ่งจะทำให้ดึงออกยากไม่สะดวกในการใช้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าลักษณะพอเวลาเราขัดออกมาเนี่ยมันจะเกิดเป็นเหมือนยางลบนะแล้วมันจะไป
ม
ครับ
ค่ะ
ติดตามไรผมเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ควรจะใช้ผ้าคลุมหรือหมวกปิดไรผมให้หมดมันจะได้ไม่ไปติดบริเวณด้าน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ไปติดอ่
ข้าง
อืม
ใช่
ครับ
าแล้วคราวนี้กลับมาถามน้องเป้ค่ะว่าเนื้อยางที่เหมือนมาที่อาจารย์
ฮะใช่ครับ
อืม
ขุนบอกเนี่ยคล้ายๆกับลักษณะของยางลบหรือกาลาเทคเนี่ย
อย่างลบที่ว่าเนี่ยครับ
ค่ะ
คือมันไม่อันตรายใช่ไหมน้องเป้คือมันเป็นทำมาจากอะไรแล้วมันมีส่วนช่วยในการดูดซับหรอหรือยังไงเอ่ย
อืม มันทำมาจากโพลิเมอร์
อืม
นะคะ ซึ่งเราใส่เราออกแบบมาเป็นพิเศษว่าถ้ามันอยู่ในผลิตภัณฑ์เนี้ยนะ
อืม
ค่ะ
คะ ที่สังเกตว่ามันจะไม่มีเม็ดขัด มันจะเป็นโลชั่น
ครับ
อ่
ครับ
แต่ว่าเมื่อมันแห้งหรือว่าเมื่อมันสัมผัสกับเซลล์ผิวต่างๆแล้วเนี่ย
า
ครับ
ค่ะ
มันจะเกิด เขาเรียกว่าเกิดโครงสร้างที่เป็นโพลิเมอร์โพลิเมอร์เนี้ยมันจะแบบเหมือนยางลบอย่างที่อาจารย์ขุนบอก
ค่ะ
มันจะบางเบา แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ ไม่ระคายเคืองผิว ไม่
อืม
อืม
ไปขัดผิวอย่างรุนแรงเกินไปโพลิเมอร์เนี้
ครับ
ค่ะ
ยมันก็จะช่วยเอาเซลล์ผิวเก่าๆเนี้ยออกมา
อื
อ่
ม
นะคะ
ที่ออกมาเป็นยางลบที่ว่าเนี่ยมีเซลล์ผิวด้วย
า
มันไม่มีไอตัวเม็ดสครับเข้าไปในการที่ เอ่อ ในการดึง ดึงเซลล์ผิวเก่า
ครับ
ตัวนี้
ออก
เหมาะกับผิวใบหน้าใช่
ตัวนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ทีนี้มีเทคนิคนิดนึงคุณเป้และคุณมด
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือคือในขณะที่เรากำลังขัดเนี่ยบางครั้งและหลายครั้งเลยมันเกิดจะเกิดอาการที่โลชั่นมันเกิดแห้งมาก
อ
ค่ะ
มันทำให้การขัดเนี่ยขัดออกยาก
ืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาบนผิวไม่ควรที่จะฝืนขัดอย่างนั้นโดยที่มันแห้งๆเพราะมันจะไปทำให้
อืม อืม
ครับ
ผิวระคายเคืองเกินไป
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นก็มีเทคนิคนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ให้เตรียมสเปรย์น้ำแร่
ครับ
อืม
หาฉีดพรมเบาๆให้ทั่วใบหน้าให้น้ำแร่มันเข้าไปทำละลายตัวโลชั่นให้มันเหลวขึ้น
ครับ
หลัง
ครับ
หลังจาก
จากที่เราทาไปนะคะ
ใช่มันมันคือมันแห้งจัดมากอะพอมันแห้งจัดมากที่มันจะเกาะผิวแน่นมากคุณเป้
อืม ค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้ขัดยาก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอขัดยากมากผิวอาจระคายเคืองได้
เราจะรู้ตัวเลยใช่ไหมครับจะรู้สึกแบบมันจะตึงๆฝืด
ฝืดฝืดจัดใช่ฝืดจัดมันไม่ยอมออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้วิธีนี้เป็นเทคนิคในการช่วยเพื่อให้เกิดการความอ่อนโยนมากขึ้นในระหว่างที่ทำการสครับ
ๆอ๋อ อา ครับ อ้อครับ
ครับ
ค่ะ
ผม เป็นเทคนิคใช่ไหม
อาจารย์คะเปิดน้ำก๊อกพรมหน้าได้ไหม
อ่ะ
อ้าวอาจารย์นี่ inner
เนาะ
คือหนู
คนใช้
Inner
ว่าทำในห้องน้ำใช่ไหม
จริง อืม
อ่ะฮะ
ค่ะ
แล้วแบบเราก็บางคือเราจะทาไว้อย่างเงี้ย
บังเอิญไม่ได้เตรียมไปก็ได้
อืม
อ่าแล้วแบบมันมันใกล้มืออาจารย์เรา
อ่า
อ่ะฮะ
เปิดน้ำก๊อกแล้วแบบปั๊บปั๊บปั๊บได้ไหม
อืม
อ่ะมันจะไม่มีการสครับถ้าเกิดเอาน้ำที่ที่ที่เหมือนเปียกซกเข้าไปเลยหรือโดนน้ำสาดเข้าไปอย่างแรงมันจะทำให้เนื้อโลชั่นถูกละลายทั้งหมดและหลุดออกไปเลย
อ๋อเหรอ ไม่เอามือพรมได้ไหม
อ่ะถ้างั้นต้องใช้ใช่ใช้มือพรมหรือ
อ่า
อื
สะเด็ด <chuckles> สะเด็ดน้ำ
ม
อ่ามาเป็นอันนี้คือกล่องของ
อืม
นี่คือ
<laughs> ครับ
เขาแล้วก็อันนี้คือเขาจะมาเป็นรูปแบบขวดอย่างนี้
กล่องนั่นคือตัว
ใช่
ครับ
ใช่ฮะแล้วก็เทใส่มือ
นะ
เนื้อ
ครับ
ฝานี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าแหลมคือทำใช้ง่าย
โลชั่น
ครับ
บีบออกมาได้ง่าย
บีบใส่ฝ่ามือแล้วก็
ครับ
อ่า
ค่อยๆใช้นิ้วมือเนี่ยแบ่งทาไปบนใบหน้าให้ทั่ว
ค่ะ
ครับ
เว้นคิ้วตาปากและไรผม
เมื่อกี้แอบแอบทาทิ้งไว้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยจะขออนุญาตขัดมือ
ครับ
ขัดให้ดู
ให้คุณผู้ชมดูว่าว่าเขาจะเป็นเนื้ออ่าอ๋อนี่ไง
ครับดูยางลบว่าเป็นยังไง
เวลาขัดเราต้องเราต้องหมุนเป็นพิเศษอะไรไหมคะอาจารย์คุณ
อื ม
ไม่หมุนฮะไม่หมุน
ขาดค่อยๆดึง
ใช้วิธีการลูบออก
รูปออก
ให้ดูใกล้ๆเลยเห็นเลยนะนะ
เป็น จากจากด้านในแล้วออกไปด้านข้างเบาๆแค่นั้นเองฮะยกตะวันออกเฉียงเหนือด้วยเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
ยากอาจารย์เดี๋ยว
คล้อย
เหมือนเหมือนเหมือนยางลบจริงๆ
ต้องติดเดี๋ยวต้องติดเข็มทิศเข้าไปในห้องน้ำอีก
เหมือนยางลบจริงๆหรือกาวลาเท็กซ์จริงๆเลย
ใช
อ่าเขาก็จะมีลักษณะเป็นผงนะคะ
่ใช่ฮะ
นะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นผงนี่แหละอ๋อไอไอไอยางที่มันลอกลอกออกมาเนี่ยที่มันที่มันลอกลอกเนี่ยคือจะเป็นตัวโพลิเมอร์ของเนื้อเขาเอง
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
และมี
ซึ่งมันจะทำหน้าที่สครับ
และมี
ผิวชั้นบน
และมีหนังเก่าของเรา
ซึ่ง
อยู่ด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ไม่เยอะไม่เยอะมากนะเพราะมันอ่อนโยนมันอ่อน
อ่าไม่เยอะมาก
ครับ
อ่
โยนไม่ได้ออกมา
ครับ
า
แบบแบบตลอดถลอกปอกเปิกเปิดเปิงออกมาไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
บางวันพี่ตั้มอาจารย์แบบบอกว่าเราเป็นแฟนคลับของตัวนี้นะ
ค่ะครับ
อ่า
ค่ะ
บางวันนะดำมาก
แปลว่า
อืม
สกปรกสุดอะสิไอเนี่ย
ไม่น่าไปย้ำเลยนะอ๋อครับครับ
อ่า
มันก็จะช่วยทำให้ผิวใสขึ้น
อาจารย์คะอันนี้นี่เราใช้ได้บ่อยไหมคะ
บ่อยไหมก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวฮะ
ครับ
ใช่ค่ะแนะนำว่าประมาณสักสองสามครั้งต่อสัปดาห์ไม่ต้องไม่ควรทำทุก
หาขึ้นอยู่กับสภาพผิว
อ๋อ
อ๋
วัน
อ๋อตอนแรกนึกว่าเป็นอาทิตย์ได้ได้บ่อยกว่านั้นได้บ่อยกว่านั้นใน
อ
ค่ะ
ในสองสักสองสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์แหละครับ
ค่ะสำหรับคนที่เหมือนกับมีเซลล์ผิวเก่าอยู่บนใบหน้าเยอะๆอะไร
ครับ
อ่าผิวแข็งแรง
อย่างเงี้ย ค่ะ
ครับ
ผิวแข็งแรงแต่ถ้าสมมติว่าผิวผิวผิวสวยบางใสอยู่แล้วก็ไม่ต้องบ่อย
ครับ ครับ
ไม่ต้องบ่อย
ครับก็ถี่น้อยกว่านั้น
ฮะไม่ต้องบ่อย
ค่ะ
ครับ
ครับอืม
อาจารย์คะพอเราขัดแล้วเนี่ยเราต้องล้างไหมคะ
ล้างค่ะ
อืม
อืม
ครับต้องล้างออกครับ
ครับ
เออแต่มันนิ่มเลยนะเอาจริง
ใช่มันนุ่ม
ค่ะ
ๆมันรู้สึกเลยว่านุ่ม
เลย
ล้างด้วยอะไรครับน้ำเปล่าธรรมดาเท่านั้นเอง
ฮะ น้ำเปล่าใช่ครับน้ำ
ค่ะ
ครับ
เปล่า
อืม
อืมโอ้ผิวสวยเลยอืมครับ
โหพี่
ฮะ
เป็นวงเฉลียญบาทคือเอ้ยแต่ว่ามันมันเรารู้สึกเลยว่านิ่มขึ้น
นะอ่า
อืม
อ่าครับ
โอเค
ตอนเช็ดออกก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดออกก่อนก็ได้
ครับ
อืม
อืม
มันก็จะออก
ถ้าเกิดหรือ
อ่า
ได้ง่ายขึ้น
หรือว่า
ค่ะ
หรือว่าบางคนก็อาจจะอาบน้ำเลยอะ
เออ
สมมุตินะ
ค่ะ
เรา
ครับ
อาบน้ำสระผมอะไรก็ว่ากันไปนะก็จบในตอน
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ดูท่าทางใช้ง่ายมาก
อันนี้ใช้กับคอได้ไหมคะ
ได้
หลัง
ได้
ได้
เออ
สิ่งที่ใช้กับหน้าใช้กับผิวกายได้
ได้
เพราะว่าหลังบางคนนะพี่ตั้ม
อืม
เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ขัดเซลล์ผิวเก่าออกมันเลยเป็นสิว
อืม
บางคนเหมือนแบบมันขัดไม่ถึงถูกไหมเออ
อืม อืม
สะสมมามันมี
อ่าใช้อันนี้อาจจะ work นะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ อ่านอกเหนือจากตัวนี้ค่ะ อาจารย์เป้มีอะไรมาแนะนำอีกหนึ่งตัวเอ่ย
ก็จะเป็นในชุดของ Exclusive Spa
ครับ
Exclusive Spa นะคะ
ค่ะอันนี้เป็น
ด้านหน้าของเรานี่เอง
Exclusive Spa Facial Scrub ค่ะ
ฝาสีทอง
Facial Scrub
ฝาสี
ฝาสี
อ่า
อันนี้
ทองนะ
ทอง
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ด้านนู้นนะครับอยู่ทางฝั่งน้องมด
ค่ะตัวเล็กนะคะ
อ่า Facial Scrub นะคะ
สำหรับใบหน้า
ครับ
ค่ะ บางคนอยากต้องการอะไรที่มันมีเนื้อ มีมีการขัดมากขึ้น
คือมีเม็ดบีด
เม็ดบีดนะคะตัว
ครับ
Exclusive Spa เนี้ยเราเน้นอะไรที่มาจากธรรมชาตินะคะ
ครับผม
ตัวเม็ดบีดของเขาก็ทำมาจากข้าวหอมมะลิ
อืม
อืม
นะคะ ด้วยด้วยด้วยสารสำคัญของเขาเนี่ยก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเช่นเจ้าตัวน้ำมะขามหรือน้ำผึ้ง
อืม
โอ้เหรอ มีน้ำมะขามด้วยเหรอ
ค่ะ ตัวนี้มะขามกับน้ำผึ้งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์กับผิวนะคะ
ครับ
มะขามก็ช่วยในการผลัดเซลล์เอาเซลล์เก่าๆออกนะคะเจ้าตัวน้ำผึ้งก็ให้ความชุ่มชื้นให้มอยเจอไรเซอร์กับผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซนกันใหญ่เลย อ๋อโอเค ค่ะ
ค่ะกลิ่นของเขาคุณมดลองดมดู
อืม ดูเป็นธรรมชาติกลิ่นหอม
ธรรมชาติ
ใช่
เป็นธรรมชาติ
มาก
กลิ่นจะแบบ
ฮะ
อ่อนๆอ่อน
มีน้ำมันหอมระเหย
อ่
ๆครับ
ใช่ มีลาเวนเดอร์กับกุหลาบ
า
อืม
อืม
นะคะ คนที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติก็แนะนำตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ได้เลย
คราวนี้เทคนิคของเขาล่ะคะอาจารย์ขุน
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะ อันนี้แอบเอามาทานะ
ครับ
ขนาดมือแบบมือแบบแห้งๆนะ
เห็นเม็ดบีดไหม
เรารู้เลยว่าเม็ดบีดละเอียดมาก
เป็น อืม
ฮะ
ขนาดมือแห้งปกติมันจะเจ็บแล้วพี่ตั้มจำได้ไหมเหมือนเวลาเราใช้ใยบัวหรืออะไรเงี้ย
ครับครับ ใช่
แต่อันนี้ไม่ไม่เจ็บ แล้วก็
อ่าฮะ
อืม
รู้เลยว่าละเอียด แต่หลักการใช้จริงๆมันมันต้องใช้ยังไง
อ่า
ครับ
คะอาจารย์
อ่ะก็เหมือนกันก็เอ่ออันดับแรกก็คือต้องล้างหน้าให้สะอาดซะก่อนนะครับอ่าแล้วก็ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนิดนึงไม่ต้องให้แห้งผากก็ได้เนื่องจากว่าการการขัดแบบแบบในใน
ค่ะ ค่ะ
feeling แบบสปา
ค่ะ
ครับ
มันจะเน้นความอ่อนโยนนุ่มนวลละมุนละไมแล้วก็ผ่อนคลายผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ค่ะ
Exclusive Spa Facial Scrub เนี่ยมันจะต้องขัดขัดขัดได้นานขึ้น
อื
อืม
อ
ม
อ่าเพื่อให้ได้ได้ได้ซึมซาบในเนื้อครีม
ื ม
ครับ
ได้สัมผัสกับกลิ่น
ครับ
ละเมียดละไ
ละเมียดละไม
ครับอ่อน
ม
อ่าพักผ่อน
ละมุน
เหมือนสป
อ่อน
อ่
า
ละมุน
ครับบรรยากาศ
อ่าใช่
า
สปาจริง
ใช่ใช่ถึงว่ามันจะเป็นใน feeling ของเม็ดสครับแต่มันก็เป็นเม็ดสครับที่ไม่บาดผิวนะ
อ่าใช่
ๆครับ
อืม
อ่าเม็ดเม็ดเม็ดข้าวไม่บาดผิวมันจะนุ่มนวลโดนโดนโดนทำมาแบบกลมกลึงพอสมควรเลยทีเดียว
จริงจริง ค่ะ อ่
ครับ
ถึงแม้ว่าเม็ดจะใหญ่แต่ก็ไม่บาดผิว
า อ่า
นะครับในขณะที่กำลังขัดขัดไปเนี่ยเอ่อ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เนื้อครีมมันแห้งแล้วเกิดรู้สึกฝืดแต่เรายังขัดไม่ทั่วหน้าก็แค่เอานิ้วแตะน้ำรอไว้ข้างๆมีเตรียมน้ำแร่หรือน้ำธรรมดาก็ได้สะอาดสะอาดเอาไว้หนึ่งอ่าง
ครับ ครับ
พอรู้สึกว่าครีมมันแห้งและฝืดก็แค่เอานิ้วแตะน้ำแล้วขัดต่อ
อื
มันก็จะช่วย
อืม
ม
ให้การขัดเนี่ยเป็นไปได้อย่างละมุนละไมอ่อนโยนและสบายผิว
มันมีหลักไหมคะอาจารย์ว่าวนออกไปทางต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ต่อเนื่องด้วย
เราเคยได้ยินบ่อยอ่ะ
วน ง่ายๆง่ายๆวิธีการขัดแบบวนออกเนี่ยก็ง่ายๆใน
อาจารย์ค่ะ
ครับ
ตำแหน่งไหนก็ตามให้ระวังนิ้วไว้ตำแหน่งด้านล่างเช่นหน้าผากอย่างเงี้ยครับแล้วก็วางนิ้วไว้ด้านล่าง
ครับ อืม
แล้วยกขึ้นแล้วมันจะเป็นวนออกอัตโนมัติ
อืม อ๋
อ๋
ทันทีแล้วหลังจากนั้นมัน
อ
อ
ก็จะออกไปทางหน้าเลยเนี่ย
ครับ
อย่าหยุด ถ้าหยุดแล้วเมื่อไหร่แล้วเผลอมันมันจะ
มันจะงง
งง
งงแล้วมันจะกลายเป็นวนเข้ามัน
ครั
<laughs> อ๋
จะเกิดริ้วรอย
บครับ ครับ
ทำตัวอย่างให้ดูนะคุณมดว่าถ้าวนเข้าจะทำให้หน้าเกิดริ้วรอยยัง
อ
ดูอาจารย์ขุนดีๆนะคะ
อ๋อ
อือหือ
อืมนี่คือการวนเข้าซึ่งผิด
ครับ
แต่ถ้าดึงออกมันจะตึง
ใช่
ตึงเลยครับ
มันจะไปย่นตามรูหูแทนนะคะคุณผู้ชม
ไม่จ้ะตรงหูไม่ย่นนะคุณมดตลกมาก
<laughs>
<laughs> อันนี้ง่ายๆแค่นี้เอง
คุณอาจารย์ค่ะแล้วมันจะมีแบบเช่น
อ๋อครับ
อย่างที่เมื่อกี้มดเรียนถามคุณหมอไปค่ะว่าบางบางสูตรเขาบอกว่าสครับแบบสิวเซียนตรงจมูกได้ด้วย
ครับ
อ่า
อืม
อืม
หลักการก็วนๆออกอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ใช่
แล้วมันจะเป็นต้องเป็นนิ้วไหนไหมคะอ่าเช่นอย่างเช่นใต้ตาต้องเป็นนิ้วนางใช่ไหม
เออ
นิ้วนาง
คุณเป้
ครับ
ใช่
เดี๋ยวก่อนใต้ตาไม่ขัดค่ะ
อ่า
แต่ว่า
อ๋อ
ไม่เวลาเวลาทา eye cream เราใช้นิ้วนางแต่เวลาสครับ
อ่านิ้วนางหรือนิ้วก้อย
ใช่
ใช้นิ้วไหนคะอาจารย์
ครับ
ก็นิ้วนิ้วโป้งเออไม่ใช่นิ้วโป้งขอโทษที
อืมอาจารย์
นิ้วกลางครับนิ้วกลางหรือนิ้วนาง
<laughs> อ๋อได้ได้เหมือนกัน
นิ้วกลางหรือนิ้วนางสองนิ้ว
อ่านิ้วกลางแต่ว่านิ้วที่ถนัดที่สุดโดยทั่วๆไปคือนิ้วกลาง
อ๋อใช่เพราะ
ครับ
นิ้วเดียวนี่ก็วนบริเวณปีกและปลายแต่
ว่าน้ำหนักนะ
ครับ
สิวเซียมมันไม่ได้เกิดแค่ตรงนี้นะคุณหมอมันจะเกิดบริเวณถึงตรงนี้ด้วย
อ่
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ด้วย
า
ค่ะ
อ๋อตรงนี
อืม
อ่าสังเกตดูสองคนส่วนใหญ่
้เออใช่ใช่ใช
อืม
จะเป็นอยู่
่
ครับ
ตรงเนี้ยรอบตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นก็บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณตำแหน่งที่ควรเน้นที่สุดสำหรับคนที่มีสิวเซียน
อืม
อืม
เราควรจะทำมือเป็นวนๆเนอะอาจารย์
ค่ะ
อ่า
คือเราไม่ควรทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าขัดไม้ค่ะ
แล้วก็ไม่ควร
<laughs> เออบางคนแบบมันไงใช่ไหมพี่ตั้ม
ครับ
ค่ะ
บางคนแบบหื
ใช่แล้ว
ม
ไม่ต้องใส่แรงกดไปเยอะนะ
เผลอ
ไม่ใส่แรง
คะ
เดี๋ยวจะเผลอออกแรงเยอะไงเดี๋ยวว่าคุณสุภาพบุรุษ
กด แค่ลูบเฉยๆเม็ด
อืม
ครับเบาๆ
บีดจะทำหน้าที่สครับของเขาเองถูก
ของเขาเองอ่
อืม
ส่วนส่วนดรามาติกเนี่ยความเป็นยางที่หนืดเนี่ยเขาก็จะ
า
ครับ
ทำหน้าที่สครับของเขาเองโดยไม่ต้องลงน้ำหนัก
ครับ
คอเราก็ใช้สครับตัว
ครับ
facial scrub ได้เหมือนกัน
ได้
ครับ
ได้
ก็ใช้วนออกอย่างนี้เหมือนกันไหม
ควรจะที่คอควรใช้ facial scrub
ใช้ใช้วนออกไหมอาจารย์
อ่ะที่คออ่ะอย่างนั้นวนเข้าแล้วคุณมดเผลอวนเข้าอ่า
วนขึ้น
ลำบาก
เออใช่
ใช่
เหลือเกิน
ถูกป่ะ
ต้องแยกสองมือฮะต้องแยกสองมือทำ
อืม
อาทิตย์ละครั้งไหวไหม
ไหวอยู่
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการไหม
ขึ้นอยู่กับสภาพผิว
อ
ครับ
บางคนเนี่ยอ่ะจุดสังเกตว่าทำไมอันไหนเอ่ออะไรบ้างที่เราต้องการการส
ื ม
ครับผม
ครับก็อย่างเช่นมีสิวเสี้ยนอย่างที่เราทราบกัน
ใช่ ฮะ
ค่ะ
อยู่บางทีบางครั้งหน้ามันหมองคล้ำมัน
ครับ
รู้สึกว่ากลั้นกล้าน
แห้งกร้าน
อ่าฮะ
ใช่เหมือนมีเซลล์ผิวเก่าอยู่เงี้ยเริ่ม
ครับ
อื
ได้
แล้วแบบไหนถึงจะรู้ว่ามากเกินไปมีไหม
ม สครับมากไปใช่ไหมพี่ตั้ม
เออสครับมากไป
เมื่อเมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มอาการแสบง่ายพอเริ่ม
ผิว
ครับ
ขัดไปแล้วเรารู้สึกว่าพอเราขัดครั้งต่อไปเราเริ่มรู้สึกว่ามันสักจิ๊บจิ๊บแสบๆยิบยิบ
อ๋อ อืม
อืม
ขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นแสดงว่า
นิดเดียวก็ก็ให้ต้องต้อง
พอแล้ว
ประมาณกลายเป็น
ชะลอ
ก็
รู้สึกไม่
แล้ว
หยุดได้เลยหรือไม่ก็สังเกตที่ผิวดูก็ได้ว่าผิว
สบาย
ค่ะ
เริ่มบางแล้ว
ใช่
ถ้าผิวเริ่มบางแล้วใสแล้วก็ไม่ต้องบ่อยละ
ค่ะ
อืม
นานๆที
อาจารย์คะสองตัวนี้ใช้ร่วมกันได้ไหมคะ
เลือกตัวเดียวพอในสัญชาตญาณไม่ควรจะ
อืม
อ่
อ๋อ
ไม่ควรจะ
า
ครับ
เราชอบ feeling แบบไหนเราเลือกแบบนั้นเลย
ใช่
อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
หน้าหน้าหนูหนามากใช้หลายอัน
ครับ
อ่าฮะ
<laughs> มันก็ไม่บางลงนะ
คือนิดนึงนะฮะในเรื่องของดรามาติกเนื่องจากว่ามันเป็นยางแล้วมันจะมีส่วนเกินที่เหลือออกมาจากบนใบหน้า
<laughs> ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ที่โดยโดยเฉพาะคนที่ไปขยายงานทำธุรกิจไปแนะนำ
ค่ะ
ควรต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมไปเพื่อไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่า
ค่ะ
มันเลอะ
มันมีอะไรไปเลอะเสื้อผ้าเขาเลอะ
ใช่
ครับ
ผมอะไรอย่างเงี้ยฮะเช่นหมวกหรือผ้าคลุมไหล่ก็เตรียมไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลืมเตรียมไปสิ่งที่จะสะดวกที่สุด
ค่ะ อ่า ค่ะ
และอ่อนโยนที่สุดก็น่าจะเป็น Exclusive Spa Facial Scrub
อ่
ก็จะสะดวกและอ่
อืม
า
อนโยนไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาก
ก็น่าจะเหมาะกว่า
ใช
นะคะความรู้เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่รับ
ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ